เฮลิคอปเตอร์ครับ หย่อนเชือกลงมาแล้วหย่อนเชือกแล้วครับขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเปาขึ้นไปแล้วครับโอ้ โดนน้ำจัดการแล้ว น้ำจัดการทุกทิศทุกทางครับ คึมคึมตรงนู้นไซเรนเฮดมาเร็วไปไป เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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 เจ้าเปาเป็นไรเนี่ยเอ้าสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน มาทางนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
วัน <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ Little Splash Cafe เฮ้ย ที่นี่มีอะไรบ้างเจ้าเปา
ไก่งวง
ไก่เหรอไหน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  นี่อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆมากเลย
มีลูก
เฮ้ยมีเล้าไก่ด้วย
แล้วก็มีลูกเจี๊ยบ
โอ้ยมีลูกเจี๊ยบด้วยตัวเล็กๆอยู่ข้างในเพื่อนๆนี่นี่เห็นไหมมีลูกเจี๊ยบด้วยแล้วก็มีไก่หลายสี แต่ว่าเจ้าเปาครับพร้อมแล้วครับเฮ้ยดูดิ นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยเพื่อนๆ โอ้อันนี้เป็นปีนป่ายครับนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่มีสนามเด็กเล่นอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แบบใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะเพื่อนๆก็สามารถแบบมาได้เลยฮะแล้วไฮไลท์ของที่นี่ไม่ใช่เท่านี้เจ้าเปา ที่นี่มีอะไรด้วย สระน้ำครับดู เดี๋ยวพาไปดู นี่ไง เฮลิคอปเตอร์ครับ หย่อนเชือกลงมาแล้วหย่อนเชือกลงมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้นปีนขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวจะให้เฮลิคอปเตอร์พาเจ้าเปาไปนะครับเพื่อนๆเอาละครับ เอาละเอาละเฮ้ยโย เฮ้ยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเฮ้ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเปาขึ้นไปแล้วครับโอ้ยหัวเฮลิคอปเตอร์แล้วเฮ้ยจะตกไหมจะตกไหมเอ้ยตกแน่เฮ้ยโอเคโอเคตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วครับโอ้ โอ้ แย่แล้วครับแย่แล้วเจ้าเปาจะตกเจ้าเปาจะตกเจ้าเปาจะตกแล้ว อ้าว อยู่ตรงนี้เอง <laughs> ก็สามารถพาน้องๆมาปล่อยพลังงานได้เต็มที่เลยครับนี่เราก็จะมีอันนี้ด้วยนะ อ๋อมีสกายวอล์กด้วยไปกันเลย นะก็คือที่เนี่ยถ้าเล่นน้ำนะครับจะเสียอยู่ที่สองร้อยบาทสำหรับเด็กนะครับแล้วก็
มีทราย
ผู้ใหญ่นะครับ
ทรายด้วย
หุยมีบ่อทรายด้วยเหรอเอาไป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  นี่ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนสกายวอล์กครับมีบ่อทรายด้วยตรงนู้น
เห็นไหม
หุยเป็นบ่อทรายที่อยู่ในห้องแอร์ครับ สุดยอดเลยเอาไป ลุยครับนี่เดี๋ยวเราจะไปช่องนี้นะครับ เดินทะลุไต่เชือกไปครับ คึมคึมตรงนู้นไซเรนเฮดมาเร็วไปไป เร็ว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 นี่นี่ ไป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 เร็วเร็วเร็วจะไปไปเร็วไปหาแม่เลยเร็วเร็วเร็วไปมาตามไปหนึ่งสองไป อ่านปีนผาครับนี่เป็นไงดูเจ้าเปาครับธรรมะทแมงครับโอ้โห เฮ้ยย่าโอ้โหตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาสูงแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับโอ้ยตอนนี้โอ้โหต้องใช้แรงอย่างมากเลยนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เราขึ้นต่อมาใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับโอ้ ในที่สุดครับโอ้โหเจ้าเปาก็ปีนหน้าผาได้สำเร็จครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้ว ตอนนี้ครับภารกิจของเราสำเร็จครับเพื่อนๆ เป็นด่านครับ ปีนสะพานเชือกครับนี่ ตอนนี้ โอ้โห ดูครับสูงมากครับสูงมาก เฮ้ยเฮ้ย ผ่านไหมผ่านไหม ด่านนี้จะผ่านไหมครับ โอ้โห ขึ้นไปถึงหน้าผาได้แล้วเพื่อนๆ เฮ้ย ตอนนี้เจ้าเปาขึ้นไปถึงหน้าผาแล้วครับ อยู่ข้างบนครับตามมาด้วยครับ ด่านถัดมาครับสไลเดอร์มรณะยู โอ้โหสไลเดอร์หน้านิ่ง <laughs> สไลเดอร์หน้านิ่งมาก แล้วเพื่อนๆก็จะมีล้าวกระต่ายครับนี่เห็นไหม มีกระต่ายอยู่ในนี้เพียบเลย นี่สามารถให้อาหารน้องกระต่ายได้ด้วยนะนี่เห็นไหมกระต่ายเพียบเลย เดินกันกระดุกกระดักกระดุกกระดัก บ่อทรายที่นี่ก็ของเล่นเยอะเลยนะครับนี่มีรถดำคันใหญ่ด้วย โน่นเจ้าเปานี่เจ้าเปาจะชอบอันนี้ อันที่มันหยอดลงไปแล้วก็หมุนๆครับนี่เจ้าเปาชอบมาก แล้วทรายที่นี่จะเป็นทรายแบบละเอียดนะครับนิ่มมากเลยนี่ดู เห็นไหม ทรายละเอียดมาก นี่มีรถแมคโครด้วยเพื่อนๆโอ้ โหแล้วมีไดโนเสาร์ตัวเล็กครับเพื่อนๆดูดูดูที่เจ้าเปาอะไดโนเสาร์ตัวเล็กเพียบเลย โอ้แมคโครคันนี้ครับตักได้เยอะมากตี อ๋อฉันจะฝังไดโนเสาร์พวกนี้ลงไป
เพราะตัวเนี้ย
ด้วย
ที่เราเพิ่งเจอนี่
แช่ ไดโนเสาร์เปาถูกพ่อทับถมลงไปเรียบร้อย แบนตัด ดูเจ้าเปาครับ เล่นทราย <laughs> เพลินไปเลยครับเพลินไปเลย เออ อันนี้จะเป็นสระน้ำครับนี่เป็นไงเล่า ไปครับเดี๋ยวเราไป จ่ายเงินก่อนครับ อันนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ของที่นี่นะ เจ้าเปาพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนี้เราอยู่กันที่สระน้ำแล้ว ดู เจ้าเปาแบบลงมาก่อนเลยครับเพื่อนๆนี่สระน้ำนะเขามีนี่เป็นปลาโลมาครับพ่นน้ำได้ด้วย ส่วนเจ้าเปาไปแล้วครับ ระวังนะถังข้างบนมันจะร่วงลงมาครับ ตอนนี้เรากระดึบกระดึบกระดึบลอดมาครับ โอ้ ดู นี่จะมีอ่างจากุชี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไร ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกมีน้ำหยดด้วยครับ โอ้ยเปียกแล้ว เปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว แล้วก็นี่ปลาโลมาพ่นน้ำ เฮ้ยเปาเปา มีน้ำผุดมีน้ำผุด ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้โอ้ โหแล้วมาดูโซนนี้เพื่อนๆโอ้ มีอุโมงค์นะครับด้วยตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะตะลุยเข้าไปในโซนที่เป็นน้ำนะแต่คุณพ่อเข้าไม่ได้ <laughs> โอ้ยน้ำตกลงมาใหญ่เลยครับ ไปไปตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะไปขี่ปลาวาฬครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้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 โหโอ้แล้วนี่ก็จะมีแบบสไลเดอร์ด้วยนะ อันใหญ่มากแล้วก็มีปลาพ่นน้ำลงมา ไปแล้วครับเจ้าเปา <laughs> น้ำร่วงลงมาใส่หัวครับ แต่คุณพ่อเข้าไปไม่ได้นะ โอ้สนุกเลยครับก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะนะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูให้ทั่วเลย
Okay.
นี่เจ้าเปาเข้าไปอยู่ใต้เห็ดยักษ์แล้วครับ โอ้แล้วก็ดำน้ำไปครับบุ้ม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  <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่อ่างจากุชชี่ครับ ไปเลยอ๋อก็จะไม่ลึกมากนะที่นี่จะอยู่ประมาณสักหกสิบเซนครับ นี่เจ้าเปาลงไปในอ่างแล้วว้ายโดนน้ำ โดนน้ำจัดการแล้ว น้ำจัดการทุกทิศทุกทางครับ โอ้ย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  เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆมากันเต็มเลยครับ